ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้รับการบำบัด ดูแย่มากไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปเนาะ คนเราแน่นอนว่าเราจะไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดว่ามันใช่ เราอาจจะไม่รู้ว่าเราป่วยอยู่ แต่คนข้างๆเขาจะสังเกตเห็น ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ลองไปเช็คตัวเองกับจิตแพทย์บ้างก็ได้ค่ะ ไม่เสียหายเรื่องแบบนี้ เราอย่ารอให้มันเป็นเยอะจนถึงขั้นแบบแก้ไขไม่ได้หรือช้าเกินไป ดิฉันมีอาการภาวะโรคซึมเศร้า แล้วก็มีบาดแผลทางใจจากเรื่องในอดีตก่อนนะคะ ก็เลยทำให้ดิฉันต้องมาเข้ารับการรักษาบำบัดอยู่ที่ 180 Sanctuary แห่งนี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับการบำบัดแล้วทุกอย่างดีขึ้นมาก สามารถใช้ชีวิตสร้างรอยยิ้มให้กับคนในครอบครัวและรวมถึงสามารถสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวได้ดีขึ้นค่ะ 180 Sanctuary แห่งนี้มีบุคลากร มีนักบำบัดระดับแนวหน้าและมีสตาฟทีมงานที่มากความสามารถ ประทับใจการบริการของสตาฟที่นี่อย่างมากค่ะ แล้วก็ฉันรู้สึกว่าการบำบัดรักษาของที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ ที่นี่ทำให้เราได้ค้นพบตัวเองมากที่สุดทำให้เราเข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงของตัวเองอะคืออะไร การที่เรารู้ว่าตัวเองนั้นมีข้อบกพร่องมีปัญหาอะไร และเราสามารถแก้ไขได้ตรงจุด จะทำให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและก็คนรอบข้างก็มีความสุขด้วยค่ะ